สำหรับราศีกรกฎประจำวันที่ 25-31 กรกฎาคมนี้นะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีเรื่องเหนื่อยใจท้อใจหรือ เพลียนะครับ จากเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของธุรกิจค้าขายต่างๆครับมันเหนื่อยมันเพลียนะครับ ทั้งเรื่องของผลงานการปฏิบัติงานต่างๆ และคนรอบข้างเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยจะ เป็นใจ นะครับ หรือได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ เนาะแล้วก็แต่ยังดีนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังให้ความช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะครับ เพียงแต่รอบข้างเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนะครับ จึงแสดงผลงานออกมาได้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยที่ว่ายังมีจิตใจนักสู้อยู่นะครับ ก็จะฝ่าฟันกับปัญหาต่างๆ ตรงนี้ได้นะฮะตัวนี้สำหรับเรื่องของการเงินนะครับ การเงินนี่ก็เริ่มจะคล่องตัวแล้วนะครับ จะมีเงินเข้ามามีเงินหมุนเข้ามาในระบบแล้วนะครับ ที่ติดขัดมีปัญหาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะไหลลื่นได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพระวังนะครับ จะปวดคอบ่าไหล่นะครับ หลังเนาะ นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า แต่ระวังนิดนึงนะครับ ในที่นี้ยังให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของมือที่3เข้ามาด้วยนะครับ จะมีคนเก่าคนดั้งเดิมเลยเนี่ยจะมีติดต่อกลับมานะครับ แต่บอกเลยว่ามาไม่ค่อยสู้ดีนะครับ มาเหมือนกับว่าจะมาขอร้องขอความช่วยเหลือ ที่เกี่ยวเรื่องของกฎหมายคดีความหรือเรื่องเงินเงินทองทองให้ช่วยเหลือนะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะนะครับ